สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เฮาก็กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าศัลย์ค่ะได้ยินข่าวว่าน้าศัลย์เพิ่นฝันต่อวิกค่ะ นุชน้อย ได้ยินแบบนั้นก็เลยบ่พลาดที่สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าศัลย์ค่ะได้ยินว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นผู้เฒ่าค่ะเพิ่นนอนอยู่ผู้เฒ่าเอากล้วยมาให้เพิ่นค่ะ นุชน้อยก็เลยบ่พลาดที่สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าศัลย์ค่ะว่าสิมีโตดีโตเด็ดโตใดแหน่มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าศัลย์พร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้าศัลย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
จ้าสวัสดี
น้าศัลย์
ครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทีมงานเนาะค่ะก็ได้ยินข่าวว่าน้าศัลย์ฝันดีค่ะเมื่อคืนนี้น้าศัลย์ฝันดีแนวใดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมรับฟังแหน่ค่ะ
ฝันอยู่ช่วงที่ เข้าพรรษามานี่เนาะ
ค่ะ
ก็เป็นมื้อหยุดยาวก็สิเว้าฟังก่อนว่าเป็นมื้อหยุดแล้วบัดนี้ได้มีโอกาส ไปเบิ่งแห่เทียนเข้าพรรษา
ค่ะ
ของ
ขออนุญาตเนาะค่ะน้าศัลย์เว้าเสียงดังกว่านี้เนี่ยค่ะ
เสียงดังๆบ่คะ
ค่ะ
ช่วงที่เราหยุดเข้าพรรษาเนาะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสไปเบิ่งแห่เทียนสิเว้าฟังซะก่อนก่อนที่สิฝันนั่นนะ
ค่ะ
บัดนี้วันหยุดเนาะก็ไป เข้าไปในเมืองก็ไปเบิ่งแห่เทียนเข้าพรรษางานประจำปีของจังหวัดอุบลเรานั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ไปเบิ่ง ขบวนแห่เพิ่น ทั่วไปล่ะงามๆมี ขบวนงามๆสวยงาม
ค่ะ
แต่ว่าก็ไปกลับเนาะเราบ่ได้อยู่ไกล
ค่ะ
ไปกลับแล้วบัดนี้ยามมื้อแลงมาเราก็มาทำงานคือเก่าล่ะปกติอะสันก็สิกรีดยาง
ค่ะ
มื้อแลงมาก็มานอน
ค่ะ
ก็มานอนแล้วก็บ่ทันฝันดอก
ค่ะ
บัดนี้ตื่นไปกรีดยางคือซุมื้อเรานี่ล่ะ
ค่ะ
ตี 3ตื่นไปกรีดยาง ไปกรีดยางก็กรีดไปจนว่าฮอดตี 4กว่าๆพู้นล่ะ
ค่ะ
กรีดก็กรีดแล้ว กรีดแล้วแล้วก็ว่า มานอนปกติก็สินอนพักก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็สิมานอน
นอนนี่นอนอยู่ไสคะนอนอยู่บ้านหรือว่านอนอยู่ป่ายางคะ
นอนอยู่ป่ายางนอนอยู่ในรถเอนเบาะนอนจั่งซี้ก็เอาพัดลมน้อยเข้าไปตั้งจั่งซี้นะเอาพัดลมน้อยเข้าไปในรถนอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็นอนอยู่หั้นอยู่แล้วเราก็บ่ได้ย้านแนวเป็นไร่เราอยู่หั้นตลอดเราก็บ่ได้ย้านหยังเพราะว่าป่าข้างๆเพิ่นก็
ค่ะ ค่ะ
มีคนกรีดคือกัน
ค่ะ
มันก็กรีดยางไป ก็กรีดแล้วแล้วเนาะก็มานอน
ค่ะ
เซามีแรงก่อนเนาะก็นะซี้นะ
ค่ะ
ก็มานอนหลับเสือกไปบัดนี้
ค่ะ
นอนหลับสบายเลยล่ะฝันบัดนี้ค่ะ
ค่ะฝันจั่งใดคะ
ฝัน ฝันเห็นอันที่แรกน่ะฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดงามค่ะ
ค่ะ เฒ่าบ่คะ
เฒ่าเฒ่าอยู่แต่ว่าหั้นยังงาม
อืม ค่ะ
อายุหลายอยู่หั้นยังงาม
ค่ะ
แต่ว่าความฝันนั้นว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงงาม มีสไบ
ค่ะ
ใส่ชุดมีสไบเหมือนนางรำเรานี่นะค่ะเหมือนนางรำย่างมาแล้ว
ค่ะ
ประตูอันรถก็เป็นประตูเนาะแต่ว่าเราก็เอื้อนลงหน่อยหนึ่งยามเรานอนให้พอให้มีอากาศเข้าไป
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มีพัดลมน้อยพกพาเรา
ค่ะ
เพิ่นก็มาป๊อกๆเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นมาเคาะกระจกว่าซั่นซะ
ค่ะเพิ่นมาป๊อกในความฝันนี่เพิ่นมาป๊อกๆประตูเรา
ค่ะ
เราก็หันไปจั่งซี้นะหันไปเบิ่งก็เป็น ที่แรกก็เห็นเพิ่นงามก็บ่คิดย้านน่ะนะเห็นก็คิดว่าคนในความฝันคิดว่าคนเรานี่ล่ะคนงามจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่น ก็เลยเปิดประตูออกไปจั่งซี้เปิดประตูออกเพิ่นก็มีกล้วยอั่นหวีหนึ่งหวีบักใหญ่
ค่ะ
หวีกล้วยกล้วยสุกเออกล้วยสุกกล้วยสุกกล้วยสุกหวีหนึ่งเพิ่นก็ยื่นให้เพิ่นว่าอั่นหิวอยู่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้
กล้วย สุกบ่คะ ค่ะ อืมค่ะ
หิวอยู่บ่นี่อั่นเอากล้วยมาให้เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นมาจักคนค่ะ
เอากล้วย เพิ่นมาผู้เดียวค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงผู้เดียวเพิ่นก็มายื่นเพิ่นก็ยื่นให้เพิ่นก็เลยเอานำเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นว่าอั่นคือได้มานอนอยู่นี้เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
คือได้มานอนอยู่นี้มาอั่นมานอนกรีดยางหนูก็มานอนกรีดยางอยู่ไร่หนูประจำล่ะหนูกรีดตูดหนูกรีดแล้วหนูก็นอนท่าหยอดน้ำกรดก็เลยนอนหลับไปกรีดผู้เดียวบ่เพิ่นก็ว่ากรีดผู้เดียวหนูก็บ่ได้ย้านดอกอยู่นี่ก็เป็นไร่หนูอั่นเป็นไผแล้วเป็นไผแล้วเอามาให้นี่เป็นผีหรือเป็นคน
ค่ะ ค่ะ
ถามเพิ่นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดถ้าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผีเพิ่นก็สิย้านเราย้านเราบ่กล้ากรีดยางบ่จักซี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันเรานั่นบ่ย้านเพิ่นเดะแต่ว่ารู้อยู่ว่าเพิ่นเป็นผี
ค่ะ
คิดว่าเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางของไร่เราของหยังที่เพิ่นรักษาเราจั่งซี้นะค่ะบัดนี้ก็ได้นำเพิ่นมาเดะบัดนี้เพิ่นก็ย่างอวยหลังกลับไปแล้วบัดนี้เพิ่นสิเมือแล้วเออ
ค่ะ ค่ะ ไปเลยบ่คะ
เพิ่นว่าสิเมือแล้วบ่ยังร้องถามเพิ่นอยู่เดะ
ค่ะ
สิเมือแล้วบ่ว่าจั่งซี้นะสิไปแล้วบ่อั่นอยู่นี่อยู่บ่อั่นอยู่นี่ตลอดอยู่บ่ว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ถามเพิ่นเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็หันมาเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
94เพิ่นว่าจั่งซี้
94
94
94
ค่ะ94ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้บาดเพิ่นก็ย่างออกไปเลยย่างออกไปทางหัวไร่ป่ายางเรานั่นจนสุดนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็แต่ว่ากล้วยก็ได้อยู่กล้วยหวีหนึ่งก็ได้อยู่เป็น
อืม
กล้วยเพิ่นเอาให้จักหวีคะ
กล้วยสุก หวีหนึ่งกล้วยสุกหวีหนึ่งเพิ่นเอาให้นั่น
หวีหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็รู้เมื่อตื่น
ค่ะ
แต่ว่า
ถ้าให้น้าศัลย์ตีจากกล้วยน้าศัลย์สิตีเป็นตัวใดคะ
ตีจากกล้วยนั่นสิตีเป็นกล้วยก็เก้า
ค่ะ
หวีหนึ่งก็เป็นหนึ่งคนก็สิเป็นคนตายสิเป็นศูนย์จั่งซี้นะ
ค่ะ ศูนย์ ค่ะ
ค่ะ
019จั่งซี้นะหรือว่า
ค่ะ
019เนาะค่ะ
แล้วแต่ไผสิตีเนาะนอกจากนี้บ่จั่งซี้นะแต่ว่า
190 019กลับไปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จ้าแต่ว่าน้าสันสิตีเป็นตัวนี้นะกับแต่เพิ่นเหลียวกลับมาบอกแต่เพิ่นเหลียวกลับมาบอกนำว่า
กลับไปกลับมา
94นั่นนะ
เก้าสี่
94 เนาะค่ะ
อืม 94
จ้าจั่งว่า น้าสันก็คิดว่า อั่น เราไปเบิ่งแห่เทียนเราไปไหว้พระไหว้หยังแล้วหรือว่าเพิ่นมาให้โชคเราบ่จั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เรา อั่น เพราะว่าเราไป อั่น งานจั่งซี้นะ
เราได้รับนี่ก็ส่ำเราได้โชคเนาะค่ะน้าศัลย์
นั่นล่ะก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะเพราะว่าเราก็ไปทำบุญเนาะเข้าพรรษาเนาะ
ค่ะ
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 หรือสิได้ให้โชคบ่จั่งเราก็คิดว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันก็บ่ได้คิดย้านเพิ่นดอก
ค่ะ
ก็รู้อยู่ว่าเพิ่นเป็นผีมาบอกเพิ่นเป็นผีนั่นล่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าก็เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้ย้านอิหยังนั่นนะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เราย้าน
ค่ะ ค่ะน้าศัลย์เคยฝันบ่คะยามไปนอนป่ายาง
เคยฝันอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้ฝันว่ามาบอกเป็นโตจั่งซี้บอกว่าแต่ให้นั่นให้นี่ก็บ่ได้อวยมาบอกแนวนี้จั่งซี้นะอันนี้เพิ่นบอกแบบว่าเป็นโตเป็นโตจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าสิได้โชคบ่ไปทำบุญมาจั่งซี้นะ
ค่ะอาจสิได้โชคเนาะค่ะเนาะ
ค่ะก็สิแม่นบ่จัก
ย้ำตัวเลขอีกเบิ่งค่ะ
ค่ะ
ตัวเลข อั่น กล้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
กล้วยหวีหนึ่งสิตีไปว่ากล้วยเก้าหวีหนึ่งหนึ่งคนตายนั่นคนที่เอาให้เป็นผีเพิ่นบ่ได้แม่นคนก็ตีไปใส่ศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
ก็019จั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
019เนาะค่ะ
ค่ะกับตัวเพิ่
หนึ่งกับ
นอวยหันหลังกลับมาบอก94
เก้าสี่
94
ค่ะเพิ่นอวยกลับมาบอก
อืม
เพิ่นหันหลังมา
ค่ะ
มา
เพิ่นหันหลังมาให้
ค่ะ
บอกสองตัวบ่ค่ะเก้าสี่
ค่ะเพิ่นตอนสิไปเพิ่นว่า อั่นคือมาผู้เดียวเพิ่นสิโตนมาจักเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิสิโตนเพิ่นอวยกลับมาบอกว่าซื้อเอาเด้อนะเพิ่นเห็น
ค่ะ
ค่ะ
หนูนอนกรีดยางผู้เดียวเพิ่นสิเป็นสิโตนเพิ่นก็เลยบอกว่าจัก
ค่ะ
แต่ว่าหนูก็คิดว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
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 มื้อนั้นก็รู้เมื่อตื่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าศัลย์หลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบ
ขอบคุณ
ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้าศัลย์ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของน้าศัลย์ค่ะ น้าศัลย์เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปกรีดยางค่ะ แล้วเพิ่นก็ไปนอนในรถ มีผู้เฒ่าผู้หญิงค่ะ ผู้งามงามค่ะ มาเคาะกระจกรถเพิ่น เอากล้วยมาให้เพิ่นหวีหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาให้เพิ่นแล้วก็หันหลังย่างหนี ก่อนสิย่างหนีเพิ่นก็ได้หันกลับมาบอกเลขน้าศัลย์ค่ะ ตัวเลขที่คุณยายเพิ่นบอกน้าศัลย์ก็คือ 94 ค่ะ น้าศัลย์เพิ่นก็แปลจากกล้วยเนาะค่ะ 019 ค่ะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2556 ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงเฮง ปังปัง กับความฝันของน้าศัลย์กันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้ นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากชื่อเสียงนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ